สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จนะครับต่อขับตรงมาเรื่อยๆชิดขวานะครับยูเทิร์นแรกลูกค้ายูเทิร์นแรกนะครับ เวลายูเทิร์นมองขวามือเลย ตรงข้ามกับยูเทิร์นแรกเลยจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ หรือไม่ก็ search Google เอาก็ได้นะครับ search Google ว่า JSP คลอง 1นะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ <coughs> สำหรับลูกค้าที่ทักมาใน YouTube แล้วผมไม่ตอบผมต้องขอโทษทีนะ มันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ผมมีนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามนะ จะซื้อต้องช่องทางไหน Facebook Page Shopee Lazada IG YouTube My Life Shop นะครับ เป็นชื่อเดียวกันเลยก่อน Converse Van ก่อน Converse หรือไม่ก็ก่อนเฉยๆนะครับ ลูกค้าผมมีหน้าร้านผมไม่ขายของปลอมนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ปิด1 ทุ่มนะครับ ร้านเปิดเช้านะครับ ก็ ลูกค้าก็ตามมาทุกวันเลยนะครับ ตัวใหม่นะครับ สินค้าผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับ สินค้าที่จะได้จากช็อปนะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับ กล่องนะครับ ป้ายบอกขนาดบอกไซส์ ตรงนี้จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น ข้างบนก็จะเป็นพวกไซส์เบอร์รองเท้า เวลาสั่งให้สั่ง CM นะครับ ให้สั่ง CM นะครับ เพราะว่า 6 6 6 6 มันคือ ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ ถ้า All Star 6เท่ากับ 24.5 แต่แจ็ค6เท่ากับ 24 เซนนะครับ ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตารางนะครับสำหรับ Converse นะ ก็ได้กล่องนะครับ เปิดมา ก็ได้กระดาษห่อนะครับ ห่อรองเท้ามานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ บางรุ่นก็ได้กระดาษ บางรุ่นก็ได้กระดาษอันเดียว บางรุ่นก็ได้ส่วนมากจะเป็นหนังแถบได้2อันนะครับ กล่องเนี่ยแล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่น 70 คือกล่องสีแดงนะครับ เวลาลูกค้า เห็นรูปผมมีกล่องสีแดงคือรุ่น 70 ไม่ใช่รุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาคือกล่องดำ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นพิเศษอีกทีหนึ่งก็คือกล่องเทานะครับ กล่องเทานะครับ ตัวนี้ มาใหม่อยู่ในตระกูลคอน ในตระกูลคอน ในตระกูลคอนเนี่ยก็จะพิเศษ หลายอย่างนะครับ เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังกลับ เป็นหนังกลับหมดเลยนะครับ หมดเลย แล้วก็ขอบผ้าด้วยนะครับ เป็นขอบผ้า ขอบผ้าคือตรงนี้นะครับ ขอบผ้านะครับ แล้วก็มีโลโก้ชื่อรุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปรนะครับ คอนจะส่วนมากคอนจะทำแต่ตัวโปรนะครับ เชือกมี2ชุดนะครับ มีขาวนะครับ แล้วก็มีดำนะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นโลโก้คอนนะครับ ปั๊มด้วยสีทองนะครับ และตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ ไม่ใช่หนังกลับ ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ หนัง จุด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 เพื่อระบายอากาศนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับ หนังกลับหมดเลยนะครับ ตรงลิ้นก็จะเป็นหนังกลับนะครับ นวมจะมีนวมนิ่มๆตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะข้างในจะเป็นหนังนะ ข้างในจะเป็นหนัง จริงๆข้อเสียเลยของแทบทุกยี่ห้อนะ คือมันแล้วแต่บางคนนะลูกค้า บางคนแม่งเจอหนังแบบนี้ ไปเลยครับ แม่งกัดเท้า บางคนก็ไม่กัด บางคนก็กัด เพราะว่าเวลาเดินนะมันสี เนี่ยแม่งกัด เชือกนะครับ เชือกสีดำอย่าทำหายนะครับ เหมือนกับวันสตาร์นะครับวันสตาร์โปรนะครับ เชือกจะมีโลโก้นะครับ มีโลโก้ที่ปลายเชือกคอนนะครับ CONS นะครับ ทั้งสองอันนะครับ สีขาวธรรมดา สีขาวไม่มีนะครับ เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา soft ถอดได้นะครับ คือ พวกนี้ไม่มีของปลอมนะลูกค้า คือบางทีเดี๋ยวนี้มันปลอมมันเยอะ ลูกค้าถามว่าปลอมไหมแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ คือบางทีลูกค้าดูราคาก็รู้แล้วนะครับ 300-400 500 900อย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับ แล้วก็คือผมทำ YouTube เนี่ย เพื่อให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจริงๆ ตัวเป็นๆนะครับ ทุกรายละเอียดเลยนะครับ มันอาจจะไม่แบบลึกซึ้งมาก แต่ก็คือได้เห็นสินค้าจริงๆนะครับผมก็บางคนอาจจะเก่งกว่าผมนะครับ รู้เลยว่าไอ้รุ่นนี้ผลิตยังไง ผลิตปีอะไร ใครเป็นคนออกแบบอะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่ได้ลึกซึ้ง เพราะว่ามันมาแป๊บเดียว 2 เดือนแม่งหมด แม่งก็ไปแล้ว ผมก็ไม่ได้จำแล้ว พออีกสัก5 เดือนลูกค้าถามผมก็ลืมไปแล้วว่ามันราคาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ คือทำคลิปขึ้นมาให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมขายแล้ว ผมขายของปลอม ผมก็ต้องโดนจับนะครับ คือนี่ก็หน้าผมนะครับ ผมเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ซอฟจะเป็นตัวนี้นะครับคือข้างหนึ่งจะเป็น KRON นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ปั๊มด้วยสีทองนะครับสีทอง เป็นสีทองเลยนะครับ สีทองนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้นะครับสีทอง แล้วก็ตรงนี้นะครับ คือรุ่นพิเศษนะมันจะมีหลายจุด ซอฟ1นะครับตรงนี้1นะครับแล้วก็ตรงส้นอีก1นะครับตรงลิ้นก็จะปั๊ม KRON นะครับตรงลิ้นปั๊ม KRON ตรงนี้เป็นหนังกลับหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงปลายเชือกนะครับตรงปลายเชือกก็จะเป็น KRON นะครับที่กล่อง ก็จะเป็นตัวนี้ตัว KRON นะครับ จะมีเพิ่มหลายจุดนะครับ ข้างในจะเป็นผ้านิ่มๆอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างในจะเป็นผ้านิ่มๆอีกชั้นหนึ่งสีดำๆนะครับ คือจะเป็น2ชั้น เนี่ยถ้าไม่มีกระดาษห่อมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกค้ามันจะสีกับกล่อง มันต้องมีกระดาษห่อ นี่ก็ต้องเอา ตัวนี้ หนังกลับตัวนี้จะไม่เหมือนตัว วันสตาร์นะลูกค้าหนังกลับตัวนี้จะเหมือนวันสตาร์รุ่นเก่าไอ้2,990อ่ะที่เป็นขนๆน่ะ ที่เป็นขนๆน่ะ ที่เป็นขนๆนะครับ จะแข็งๆหน่อยใช้แปรงอย่าใช้แปรงแข็งนะลูกค้าใช้แปรงนิ่มๆอ่ะ แปรงซักธรรมดา ตัวนี้ได้ขอบผ้าเนาะผมบอกไปแล้วหัวก็จะเป็นอย่างนี้หัวก็จะเป็นหนังกลับเหมือนกันหนังกลับหมดเลยยกเว้นตรงนี้นะครับ ซอฟก็เป็นตัวนี้นะครับ <coughs> ซอฟจะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆหนึบๆนะ อ่ะ มาใหม่นะลูกค้าคือไม่มีของปลอมนะครับ ซื้อสบายใจซื้อกับคนนะมีหน้าร้านนะถามคำแรกเลยพี่ครับมีหน้าร้านไหมครับอะไรอย่างเงี้ยจบมีก็คุยถ้าไม่มีก็คือผ่านไปเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพง 2,990 บาทนะครับ 2,990 บาทนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ราคามันก็ประมาณนี้ลูกค้า เมื่อก่อนขึ้น 3-4 พันนะ มันมีตัวหนึ่งอะ 4,000 กว่าผมไม่กล้าเอาเข้ามาคือตัวนี้เลยนะครับชุดนี้เลยแต่ไม่รู้ ผมไม่เห็นสินค้าจริงนะดูแต่แคตตาล็อกนะครับ อ่ะก็ฝากด้วยนะร้านกรนะครับมีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงไว้ให้เรื่อยๆนะสวัสดีครับ